สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในระยะนี้นะครับเราก็จะได้ยินข่าวคราว ซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินมาก่อนครับเกี่ยวกับความสนใจ ในนักเตะรุ่นเล็กนะครับอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี อยู่ในระหว่าง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีนี่แหละครับของทีมชาติไทย ชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ของเราที่ไปสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับในการ ได้รองแชมป์นะครับการชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียที่ผ่านมาโดยเราเสมอกับทีมชาติออสเตรเลียมาอย่างสนุกครับเราเสมอเขาทั้งสองแมตช์นะครับทั้งแมตช์รอบ คัดเลือกอ่าขออภัยนะฮะรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็มาเสมออีกครั้งหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศ คือพูดง่ายๆว่ากินกันไม่ลงเลยครับกับออสเตรเลียเนี่ยจนถึงถึงขั้นต้องดวลจุดโทษนะครับเพื่อตัดสินผลแพ้ชนะในการครองแชมป์อาเซียนครั้งนี้ ก็เราก็พ่ายแพ้มาครับด้วยประตูเจ็ดประตูต่อแปดนะครับแต่ว่าทาง ทีมชาติออสเตรเลียเองโดยเฮดโค้ชเนี่ย ก็ได้สนใจอย่างยิ่งที่อยากจะให้ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับชุด ยู สิบเจ็ด ปีของเราเนี่ย ไปแข่งขันอุ่นเครื่องกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลายว่าตัดสินแพ้ชนะกันไปเลยเพราะว่าแข่งกันมาสองครั้งก็เสมอกันมาทั้งสองครั้ง และทีมชาติไทยเราได้บทขยี้ทีมเขาได้ได้เรื่องครับได้เรื่องเด็กเขาได้เหงื่อ ได้เล่นแบบสุดศักยภาพกับทีมเราอ่ะเพราะว่าเด็กเราเนี่ยไม่ธรรมดาครับทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังพูดต่อไปนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นก็คือความสนใจจากบรรดาทีม ไทยลีกหรือบรรดาทีมสโมสรอาชีพเนี่ย ผมไม่เคยได้ยินไม่ค่อยได้ยินนะที่จะมาสนใจเด็กอายุประมาณ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยมีครั้งนี้แหละครับ นะครับในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย นักเตะไทยรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีนะครับที่สร้างผลงานได้โดดเด่นครั้งนี้ซึ่งซึ่งเป็นที่ กล่าวขวัญถึงนะครับในบรรดาแฟนบอลไทยและแฟนบอลทั่วอาเซียน ชุดที่มีชัยวัฒน์เงินมานี่แหละครับปรเมศละอองดีนะครับดนุพลบุปผา ณัฐกิจโพสีศิวกรพลสันแล้วก็หลายๆคนครับที่มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมนักเตะเหล่านี้มาจากไหนล่ะครับ นะครับที่ได้รับความสนใจจาก สโมสรต่างๆ พอกลับมาถึงปุ๊บเนี่ยนะครับปรเมศละอองดีเนี่ย ก็ได้ รับนะครับการ บรรจุเข้าไปใน ทีมนะครับของชัยนาทฮอร์นบิลเลยนะครับในลักษณะที่จะสามารถลงแข่งขัน เป็นทีมประจำสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลไปเลยนะครับแล้วก็ดนุพลบุปผา ก็ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทยนะครับ กัปตันทีมของเราเนี่ยก็สนใจจากเมืองทองนะครับสโมสร ที่จะพยายามดันให้เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยได้ขึ้นมาสัมผัสกับเกมในระดับอาชีพนะครับในระดับชุดใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ที่เราไม่ค่อยได้เห็น สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยถ้าเรามองดูผิวเผินก็เหมือนกับว่าเด็กเด็กเหล่านี้เนี่ยมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมจนสโมสรต่างๆสนใจ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ลำพังนะฮะอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม ปี ยู ยี่สิบสาม เนี่ย บางตัวก็ยังยากนะครับที่จะขึ้นตัวตัวจริง เพราะว่าตอนนี้ทีมในไทยลีกไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองเนี่ย มีการแข่งขันทางด้านตัวผู้เล่นอย่างสูง โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างศูนย์หน้านะครับมิดฟิลด์ดีๆอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ตัวผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในประเทศหรือไม่งั้น นะครับหลายๆสโมสรก็ซื้อตัวนักเตะในยุโรปในอเมริกาใต้มาระดับฝีเท้าเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้นักเตะไทยอยู่ในเกรดระระดับ A แล้วนะครับ B บวกถึง A ลบแล้วนะครับตอนเนี้ย ที่เล่นอยู่ในไทยลีกนะเท่าที่ผมดูนะ ไม่ว่าจะเป็น บี จี ปทุมเมืองทองธานีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุรีรัมย์เนี่ย หลายๆทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่ในไทยลีกของเราเนี่ยได้เสริมตัวผู้เล่นที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาล้วนแล้วแต่เกรดเกรดออกทางในระดับเกรด A ทั้งสิ้นนะฮะตอนเนี้ย ดังนั้นนะครับนักเตะ ยู สิบเจ็ด ของเราอย่างปรเมศละอองดีแล้วก็ดนุพลบุปผาเนี่ยที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับ การร่วมทีมนะครับเซ็นสัญญาร่วมทีมกับ สโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็น ในไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองเนี่ยแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็เหมือนกันครับ แล้วก็ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าจะมีข่าวคราวมาอีกเรื่อยๆสำหรับนักเตะชุดนี้นะมันแล้วแต่ว่าทัวร์นาเมนต์หน้าเนี่ย เด็กชุดนี้จะแข่งขันในเดือนตุลาคมนะครับ ยู สิบเจ็ด ปีเนี่ย ที่เราชอบชอบกันเนี่ย จะแข่งอีกทีเดือนตุลานะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเลยนะครับรอบเนี้ย ระดับเอเชียนะครับแต่ว่าเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกครับจะแข่งขันที่เมืองไทยเรานี่แหละ นะครับโดยทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีของเราอยู่ร่วมสายกับบรูไนอินเดียแล้วก็เติร์กเมนิสถาน ทีมเราทีม ยู สิบเจ็ด นะครับแต่การแข่งขันเนี่ยเขาเรียกว่าอายุไม่เกิน สิบหก ปีครับชิงแชมป์เอเชีย เราอยู่ร่วมสายกับบรูไนอินเดียเติร์กเมนิสถานนะครับแล้วก็ทีมไทยเป็นสี่ทีม โดยจะทำการแข่งขันนะครับในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับอีกไม่กี่เดือนนี้ฮะ เราแข่งขันกันในประเทศไทยเราด้วยแมตช์แรกนะครับทีมชาติไทยเนี่ยจะพบกับเติร์กเมนิสถานนะครับใน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นะครับแมตช์ที่สอง ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีจะพบกับทีมชาติบรูไนนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม และแมตช์ที่สามนะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีของเราจะพบกับทีมชาติอินเดียในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับเราจะได้ชมเด็กๆกลุ่มนี้อีกแน่นอนครับ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็หมายความว่า ต่อไปนี้มันมันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นในวงการฟุตบอลไทยนะครับว่า อาเสียงลือเสียงเล่าอ้างต่างๆนะเมื่อก่อนเนี่ยนามเจ้าระบือนี่เลยนะหรือคือดาวบ้านนาเหมือนพี่ชายเมืองสิงห์อ่ะ ต่อไปคงคงจะใช้น้อยแล้วเหรอครับ อ้างว่าเก่งนะครับเคยติดทีมนั้นเคยติดทีมนี้ฟอร์มอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย นะครับมันเป็นสถิติที่กล่าวอ้างในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับ แต่ต่อไปนี้เนี่ยหลักฐานนะครับ หลักฐานที่เป็นหลักฐานในการทำระบบ นะครับ Talent ไอ ดี ของฟีฟ่าเนี่ย นะครับมันจะเกิดขึ้นแน่นอนครับในต่อไปในวงการฟุตบอลไทยนะครับ ฟังให้ดีนะครับปรเมศละอองดีนะครับดนุพลบุภาณัฐกิจโพสี นะครับชัยวัฒน์เงินมา นักเตะหลายๆคนในทีม นี้นะครับ ยู สิบเจ็ดเนี่ย มาจากโครงการนะครับ Talent ไอ ดี ของฟีฟ่า ซึ่งนะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการนี้เป็นชาติแรกของโลกเมื่อสามปีที่แล้ว เขาคัดเลือกเด็กอายุ สิบสองถึงสิบหก ปีครับ โดยการนะครับ โดยการส่งเจ้าหน้าที่ไป บันทึกข้อมูลเด็กตามภาคต่างๆทุกภาคครับเป็นโครงการ Talent ไอ ดี โดยมีมิสเตอร์เคลลี่คอสนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงฟีฟ่าเป็นคนดูแลโครงการนี้ แล้วก็ทางฝ่ายไทยเราเนี่ย จากสมาคมเราเนี่ยก็คือคุณทรงยศกลิ่นศรีสุขนะครับผู้อำนวยการเทคนิคสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยเป็นคนดูแลโครงการนี้ทางด้านฝั่งไทย ได้ทำการนะครับ เอาออกมาสำรวจนะครับนักเตะไทยทั่วประเทศนะครับในการสำรวจว่ามีคุณสมบัติตามแผนนะครับตามระเบียบของ Talent ไอ ดี หรือไม่นะครับเกี่ยวกับการตรวจสอบ ปฏิกิริยาร่างกายนะครับ ไอ คิว ฟุตบอลนะครับปฏิกิริยาทางด้าน ความคิดปฏิสัมพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในสนามนอกสนามแล้วก็ในระหว่างที่แข่งขันหรือไม่แข่งขันแล้วก็มีการดูทุกอย่างในตำแหน่งนะครับแต่เล่นตำแหน่งไหนนะครับจัดเกรดคือพูดง่ายๆว่าตัดเกรดกันเลยฮะ มีหัวข้อหัวข้อให้ติ๊กให้คะแนนกันเลยแล้วแล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะมาบรรจุอยู่ในระบบของ Talent ไอ ดี ครับทำให้นักเตะทุกคนเนี่ยจะมีโปรไฟล์ของตัวเองสามารถโค้ชต่างๆนะครับหรือว่าสมาคมสามารถคลิกเข้าไปดูได้ ในฐานข้อมูลของเด็กเหล่านั้นว่าสปีดบอลเป็นยังไงเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับมี จินตนาการมี ไอ คิว บอลขนาดไหนมีระบบกล้ามเนื้อมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างและเล่นตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนนะครับทำให้ตัวนี้มันเป็นระบบใหม่อะเหมือนผมเคยพูดถึงโค้ชอิชิที่บอกว่าโค้ชอิชิเนี่ยเขาจะวางแผนการเล่นก่อนนะครับพอวางแผนการเล่นแล้วในระบบ Japan Way เนี่ยเขาถึงจะไปค้นหานักเตะที่เหมาะสมนะครับกับทีมของเขามาใส่ลงไป ว่าตำแหน่งนี้นะสมมุติว่า ศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยวางแผนไว้แบบนี้นะเจอกับทีมแบบนี้นะ เมื่อเจอกับทีมแบบนี้เราจะต้องให้ศูนย์หน้าตัวเป้าเราเล่นแบบนี้แล้วนักเตะคนไหนล่ะครับที่จะมีสปีดบอลแบบนี้มีอาการหาพื้นที่แบบนี้มีลักษณะการเล่นลักษณะนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลจาก Talent ไอ ดี นี่แหละครับ เพื่อที่จะได้นักเตะคนนั้นมาสำหรับลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่เขาต้องการ นี่แหละครับมันจึงเป็นระบบใหม่ที่ผมว่าต่อไปเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดไม่มันจะไม่มีแล้วครับ นามเจ้าระบือนี่นะหรือคือดาวบ้านนาก็จะไม่มีแล้ว นะครับหรือเป็นเด็กของใครเป็นที่รักของใครเป็นน้องรักเป็นลูกรักของใครจะไม่มีแล้วครับ หรืออ้างไม่มีแล้วต่อไปก็คือตัวเลขตัวเลขล้วนๆครับ สถิติล้วนๆและข้อมูลฐานข้อมูลโปรไฟล์ของนักเตะล้วนๆหรือ ไอ ดี ของนักเตะคนนั้นนะ นี่คือระบบ Talent ไอ ดี ผมคิดว่าตัวนี้แหละครับ ต่อไปมันไม่ใช่แค่ทีมชาตินะครับ มันไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยแต่ตัวผู้เล่นของไทยแทบจะทุกคนจากระบบนี้มันจะเริ่มกระตุ้นขึ้นมาแต่ ยู สิบเจ็ด ของเราแล้วมันจะเริ่มพัฒนาต่อขึ้นมา ยู สิบเจ็ด ก็จะกลายมาเป็น ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม นักเตะทุกคนเหล่านี้จะมี ไอ ดี ติดตัวมาตลอด นะครับมี Talent ไอ ดี ติดตัวมาตลอด แล้วก็นักเตะรุ่นต่อไปก็จะมีโปรไฟล์ในลักษณะ Talent ไอ ดี ต่อขึ้นมาด้วย ต่อไปนี้ทีมในสโมสรนะครับ ในไทยลีกในประเทศของเราหรือทีมชาติไทยทุกชุดเนี่ย อาจจะต้องดูดัชนีตัวนี้แหละครับ ว่านักเตะคนไหนมีคุณสมบัติแบบไหนในการที่จะดึงตัวหรือซื้อตัวหรือจะนำมาบรรจุมีรายชื่อในทีมชาติในแต่ละรุ่น ตรงนี้ครับมันจะเกิดขึ้น นี่แหละครับมันคือระบบที่เป็นมาตรฐานอย่างมากเลยที่ ทั้งโลกนี้ยังไม่มีนะครับ ผมบอกไว้แค่นี้แหละว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศแรกที่ใช้ระบบนี้จากฟีฟ่านะ ฟีฟ่าเปิดโครงการนี้มาประเทศไทยเรายกมือขึ้นก่อนเพื่อนเลยครับในห้อง ผมสมัครครับเลยครับ <laughs> แล้วก็สมัครเข้าไปก็ได้ใช้ระบบนี้ก่อนเพื่อน เห็นไหมครับ ว่าตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เราต้องให้ความสำคัญและตัวนี้แหละที่ระบบที่บันทึกข้อมูลนักเตะนี่แหละครับ มันจะทำให้นักเตะไทยหรือว่า ฟุตบอลไทยของเราเนี่ย ก้าวกระโดดไปได้อย่างรวดเร็ว ประเทศอื่นมาพัฒนาตามหลังเราแน่นอนครับเขาพัฒนาตามหลังเราไม่ต่ำกว่ารุ่นสองรุ่นเราไปก่อนเขาครับ งานนี้ใครไปก่อนได้เปรียบครับอย่างน้อยนะครับปรเมศละอองดีไปก่อนแล้วครับ เด็กเตะรุ่นนี้ไปก่อนแล้ว ประเทศอื่นยังไม่ได้ทำเลยเราไปในรุ่นหนึ่งละ แล้วรุ่นที่สองกำลังจะตามมา เคลลี่ครอสแล้วก็คุณทรงยศเนี่ยก็คงทำเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่อยๆต่อเนื่องเรื่อยๆครับ จาก ยู สิบเจ็ด ปีรุ่นนี้ขึ้นไปเป็น ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด ปีรุ่นหน้าก็จะมาในระบบนี้อีก แล้วนักเตะทุกคนก็จะมี ข้อมูลติดตัวมาอีก นะครับพูดง่ายๆว่าลงทะเบียนเนี่ยเป็นนักเตะที่ลงทะเบียน มีทะเบียนพูดง่ายๆว่ามี เขาเรียกว่าอะไรฮะมีดีกรี ในตัวเองว่าเป็นอย่างไรบ้าง เตะอยู่ในระดับไหนฝีเท้าระดับไหนเขารู้เลยครับเล่นตำแหน่งไหน และมันจะง่าย นะครับในการที่จะสโมสรต่างๆที่จะมาหาตัวนักเตะที่จะเข้าสู่สโมสร ไม่ใช่ว่ามาดูฝีเท้าเล่นเกมนี้เกมนี้แล้วเล่นดีตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญครับถ้าเล่นได้ดีเนี่ย นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ในระยะนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวที่แปลกๆในวงการฟุตบอลไทย ซึ่งเราจะเห็นสโมสรใหญ่ๆในประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่ทีหนึ่งทีสองก็ตามแต่ ได้มาบรรจุเซ็นสัญญาให้เด็กๆอายุเพียง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย เข้ามาเล่นอยู่ในสโมสรระดับอาชีพถึงขั้นจะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ก็หลายคน นี่แหละครับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักเตะเหล่านี้แสดงฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับในการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีเมื่อกี้ที่อินโดนีเซียเนี่ย มันทำให้เข้าตาครับประธานสโมสรเข้าตาประธานเทคนิคหรือโค้ชในแต่ละสโมสรสโมสรเนี่ย ที่จะให้อนาคตกับเด็กๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าฝีเท้าเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสโมสร แน่นอนครับสโมสรต่างๆนี่ไม่ได้ทำเพื่อการกุศลครับ เขาก็ทำเพื่อจุดมุ่งหมายในความเป็นเลิศของทีมนะครับ ไม่มีใครจะไปเอานักเตะที่ฝีเท้าแย่ๆมาใส่ทีมหรอกครับ ถ้าไม่ดีจริงเด็กอายุแค่ สิบหก สิบเจ็ด ปีไม่มีทางครับจะติดทีมระดับทีหนึ่งทีสองก็ติดยากครับ ลำพังอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม ปียังยากเลยครับ เนี่ยเด็กอายุแค่เนี้ยจะมีข่าวคราวในการที่จะร่วมทีมแม้แต่ทีมชุดใหญ่ของเขาเนี่ย ก็แสดงว่าประสิทธิภาพของ Talent ไอ ดี มีจริง มันทำให้เกิดประสิทธิภาพขึ้นในทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด อย่างเห็นได้ชัด นะครับถึงแม้ว่าจะมีนักเตะบางคนไม่ได้อยู่ในโครงการนี้นะครับแต่เป็นนักเตะฝีเท้าดีนะครับที่สมาคมคัดเลือกเข้ามาเป็นตัวทีมชาติชุดนี้ก็ตามแต่ แต่อย่างไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่แล้วระบบนี้ก็ถือว่าสร้างผลงานได้อย่างเห็นเป็นผลงาน ได้อย่างชัดตา และได้รับการยอมรับนะครับจากไทยลีกของเรา นะครับเพราะว่าไทยลีกเป็นดัชนีชี้วัดที่สำคัญนะ เพราะว่าเขาลงทุนกันโอ้โหอย่าว่าเป็นสิบล้านนะครับเอาพูดกันเรื่องหลักร้อยล้านดีกว่าถ้าเป็นสโมสรใหญ่ๆนะหลายร้อยล้านด้วย บางสโมสรเนี่ยจะเฉียดพันล้านครับผมจะบอกแค่นั้นแหละ ไม่มีทางที่เขาจะเลือกเอานักเตะที่ฝีเท้า เป็นลักษณะการกุศลนึงเข้ามาติดทีมเขาหรอกครับ เขาจะต้องเอาตัวที่ดีที่สุดแล้วเด็กอายุขนาดนี้ติดไปได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่บ่งชัดว่าระบบ Talent ไอ ดี นี่ใช้ได้ และระบบนี้กำลังถูกดันขึ้นมาเรื่อยๆเป็นรุ่นเป็นรุ่นและที่สำคัญที่สุด ประเทศไทยเราทำระบบนี้นะ โครงการของฟีฟ่าโครงการนี้เป็นโครงการเป็นทีมแรกของโลก มันทำผมให้ผมเห็นความหวังนะครับว่า อนาคตทีมชาติไทยเราเนี่ยจะไม่น้อยหน้าทีมไหนในเอเชียเลยรออีกไม่นานครับนี่รุ่นแรกนะผลิตผลจาก Talent ไอ ดี เห็นหน้าเห็นหลังในรุ่นแรกเลย นะครับรุ่นปรเมศรุ่นชัยวัฒน์นะครับรุ่นณัฐกิจนี่ครับรุ่นดนุพลนี่แหละ เราเห็นเป็นรุ่นแรกเลย แล้วต่อไปจะมีรุ่นต่อไปตามไปอีกตามไปอีก แล้วนะครับข้างบนเนี่ยมาซาดะอิชิกำลังทำทีมอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังลุ้นนะฮะนักเตะลูกครึ่งอย่างจูดเบลเนี่ยเข้ามาร่วมทีมนะครับแล้วก็หลายๆตัวนะ นักนักเตะลูกครึ่งนี่มีอีกเยอะครับรวมทั้งข่าวดีนะครับข่าวดีของวันนี้คือ นะครับนิโก้นิโคลัสนิโคสันเนี่ย นะครับสามารถลงสนามกับต้นสังกัดได้แล้วครับ มาแล้วครับนิโก้เราฟื้นนะครับนิโก้เราหายบาดเจ็บแล้ว เราจะมีโอกาสได้เห็นนะครับนิโก้มาร่วมการทำการแข่งขันใน ทัวร์นาเมนต์ FIFA Day แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น FIFA Day หรืออย่างคิงคัพเราเนี่ย เราคิดว่าน่าจะได้เห็นนิโก้แน่นอน นิโก้กลับมาแล้วแล้วยังมีโอกาสจะดึงจูดเบลนะครับเอริคคาวแล้วก็ เรารอดูครับหลายๆตัวที่เราคิดว่าเราคิดว่าอยากจะให้ติดทีมชาตินี่แหละ รวมทั้งนักเตะที่มีอยู่แล้วที่ยังไม่ติดทีมชาติไทยที่ฝีเท้าเด่นๆตอนนี้นักเตะเรามีตัวเลือกให้กับอิชิเยอะเหลือเกินแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดในต้นรายการนี่ครับว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างนี่ต้องตัดทิ้งครับ เคยเก่งเล่นดี แบบมีโปรไฟล์มาอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับโดยที่ไม่มีสถิติทางวิทยาศาสตร์การกีฬา หรือไม่มีสถิติทางเทคนิคฟุตบอลนี่กำกับมาเนี่ยมันก็แค่ความชอบของแต่ละบุคคลที่จะยกยกย่องนะครับคนนี้เลี้ยงเก่งคนนี้ อ่าพาสบอลดีเล่นบอลดีนะครับคนนี้แบบนี้ ก็แล้วแต่คนจะคิด ทุกคนมองนักเตะคนหนึ่งเนี่ยยังมองดีไม่เหมือนกันเลยครับ ให้ผมเอาให้ผมกับท่านเนี่ยมานั่งบอกว่า อ่านิโก้ดียังไงนิโคลัสมิโคสันดียังไงเนี่ยเรายังพูดไม่เหมือนกันเลยครับบางครั้งอ่ะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานนี้มันใช้ไม่ได้ครับแต่มาตรฐานที่เป็นหัวข้อนะครับมาจาก ฟีฟ่าที่เขาใช้คัดคุณภาพเด็กเนี่ยมันเป็นเหตุผลมาตรฐานทางเทคนิคฟุตบอลระดับโลกครับ มันบ่งบอกถึงกล้ามเนื้อมันมันบ่งบอกถึงเซนส์ฟุตบอลมันบ่งบอกถึง ความสามารถของนักเตะเหล่านั้น มันบ่งบอกถึงทัศนคติทางด้านฟุตบอลได้ตัวนี้มันเป็นมาตรฐานมากกว่าที่เราจะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์และเลือกกันโดยการพูดคุยกันว่าใครเก่งไม่เก่ง ตรงนี้เนี่ยเรื่องดราม่าเกี่ยวกับนักฟุตบอลเก่งไม่เก่งเนี่ย มันจะค่อยหายไปหมดเลยเพราะว่า Talent ไอ ดี หรือ ไอ ดี ของนักเตะเนี่ยมันจะกลายมาเป็นมาตรฐานที่เรากล่าวถึงกันในในโอกาสต่อไปเพราะว่าเราจะต้องยอมรับในมาตรฐานเหล่านี้ซึ่งฟีฟ่ากำหนดมาว่านักเตะที่ดีควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับเขาเช็คไว้หมดแล้วเขาให้กี่คะแนนเนี่ยเราจะต้องเชื่อถือนะเหมือนการตรวจ คิว ซี เนี่ย คิว ซี เขาเขาเขามาตรวจเขาให้เท่าไหร่เนี่ยเช็คคุณภาพเนี่ยเขาให้เท่าไหร่เราก็ต้องยอมยอมรับในมาตรฐานเหล่านั้น และมาตรฐานเหล่านั้นจะเป็นตัวกำหนดในการที่เฮดโค้ชทีมชาติไทยหรือว่าสโมสรต่างๆเนี่ยต้องการนักเตะเข้าไปในตำแหน่งที่เขาต้องการในแผนงานของเขาอะ มันจะเป็นระบบนี้ครับต่อไปนี่คือระบบที่ทีมชาติไทยเราเข้าในเป็นทีมแรกของโลกครับ นอกจากเราจะเห็นหน้าปรเมศละอองดีนะครับเราจะเห็นหน้าณัฐกิจโอ้โหเลี้ยงตะลุยเหลือเกินนะณัฐกิจเนี่ยท่าเรือรอดูนะครับ ไม่ธรรมดาหรอกครับก็จะขึ้นชุดใหญ่เดี๋ยวนี้แหละฮะณัฐกิจเนี่ย นะครับ รวมทั้ง ดนุพลด้วยนะครับที่เมืองทองรอดูให้ดีแล้วกันครับปรเมศเนี่ยไปอยู่กับชัยนาทก็รอดู เมื่อเราเห็นเด็กเหล่านี้เราคิดว่าเก่ง เขาเก่งเพราะอะไรล่ะครับ ต่อไปเราเราเราจะเราเราจะไม่ดูแค่ปรเมศแล้วครับเราจะพยายามค้นหา Talent ไอ ดี เขาละเราจะหา ไอ ดี เขาแล้วว่าเอ๊ะ คะแนนความสามารถของปรเมศเนี่ยทางด้านการเลี้ยงบอลเป็นยังไงบ้างทางทักษะ อุดมคติเป็นยังไงเนี่ยเราจะรู้นักเตะคนนี้เลยครับเหมือนท่านเล่นเกมอ่ะเวลาท่านท่านไปเลือก ท่านไปเลือกตัวในเกมอ่ะ ตัวนี้นะ นักเตะหรือว่านักรบคนนี้มีคุณสมบัติแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับท่านยังเลือกเลยครับ ท่านยังเลือกจากข้อมูลเลย อันเดียวกันครับต่อไปทีมชาติไทยจะเป็นทีมแรกของโลกและที่ใช้ระบบนี้ผมบอกแค่นี้แหละครับ ผมเพิ่งบอกว่าต่อไปนี้ทีมชาติไทยเราไม่ใช่แค่ระดับเอเชียหรอกครับ โอกาสที่เราจะก้าวสู่ระดับโลกเนี่ย มีอีก ในระยะเวลาไม่ไกลนะครับ ผมผมหวังว่าเราจะมีโอกาส ทำอันดับขึ้นไปสู่ระดับ top สิบของเอเชียให้เร็วที่สุด จากนั้นก็ก้าวไปสู่ระดับ top ห้าของเอเชียต่อไปนี้นะครับ เราจะต้อง speed นะครับให้ทันทีมชั้นนำอย่างญี่ปุ่นเกาหลี อุซเบกิสถานซาอุดิอาระเบีย อิหร่านออสเตรเลียเราต้อง speed ให้ทันเขาครับ และวันนี้เราดีใจไหมครับ ประเทศที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เนี่ย เราเสมอมาแล้วครับไม่ว่าจะชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ย เราเสมอออสเตรเลียครับ เราเสมอเกาหลีได้เราเสมอซาอุดิอาระเบียได้ ทำไมนะครับเราจะตามเขาไม่ทัน ถ้าเราจะเอาจริงเอาจัง ผมฝากไว้เลยครับช่วยกันเชียร์ครอบครัวฟุตบอลไทยความหวังอยู่ไม่ไกลและตอนนี้ผมเห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันครับในสมาคมฟุตบอลประเทศไทย ซึ่งน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อไปครับว่ามันมีเรื่องตอนนี้ทัวร์นาเมนต์เยอะมาก จนผมไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรก่อนหลังดีนะครับต้องขออภัยผมอาจจะพูดวันนี้พูดเรื่องคิงครับพรุ่งนี้พูดเรื่องบูล็อก ยู สิบเก้า วันนี้มาพูดเรื่อง ยู สิบเจ็ด ก็มันแข่งมันแข่งกันอยู่ในช่วงเดือนสองเดือนนี้เท่านั้นเลยฮะแล้วยังมาพูดเรื่อง ยู ยี่สิบสาม อีกนะเกี่ยวกับโค้ชซิโก้นะครับเกี่ยวกับโค้ชอิชิที่จะสร้างทีมใหม่และลีก ยู ยี่สิบสาม อีกและยังยังเหลือฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ปลายปีอีกนะครับมิตซูบิชิอิเล็กทริกครับ ตอนนี้มีเรื่องราวที่เราต้องตามไม่ทันนะครับเพราะว่าเรื่องราวมันไปไปเร็วเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันไปเร็วและน่าจับตามองอย่างยิ่งครับพัฒนาการฟุตบอลไทยปีนี้น่าสนใจที่สุดเลยครับ